สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมครับพบกับรายการ Health Me Please โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะเฮ้ยโอ้โหใส่อารมณ์กับจานข้าวและแก้วน้ำทำไมอะคะซินดี้เป็นไรคะ
ก็จะเป็นอะไรซะอีกล่ะคะพี่แม่ก็ลูกชายคนเล็กของซินดี้สิคะไม่ยอมกินข้าวเลยนี่หลอกทุกวิถีทางก็แล้วนะคะ
เออ เออ
ไม่ยอมกินจริงๆนี่ซินดี้เหนื่อยใจมากๆเลยค่ะ
แต่ว่าเรื่องเด็กไม่กินข้าวมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะซินดี้เออเอางี้ไหมคะพาไปหาหมอเลยดีกว่ามีหมอที่จะช่วยเราได้
อืม จริงหรือเปล่าคะ
เออลูกจะได้กินข้าวกินข้าว
ดีมากเลยค่ะพี่แม่ไปเลยนะคะไปไปไปเลยค่ะใจร้อนมากๆเลยค่ะ
เออ เอาไปเลย คือ หมอพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือซินดี้มีปัญหาเรื่องลูกค่ะ
ค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะคุณหมอลูกชายซินดี้อะค่ะกินข้าวยากมากเลยค่ะกว่าจะป้อนได้ทีละคำนี่โอ้ยคุณแม่เหงื่อตกเลยค่ะ
อืม
ค่ะ ไม่ทราบลูกคุณซินดี้อายุเท่าไหร่ล่ะคะ
อืม
อืมขวบกว่าๆค่ะ
อ๋อกำลังได้ที่เลยค่ะ
อืม
จะเป็นช่วงเวลาที่มีปัญหาเรื่องการกินมากที่สุดเลยนะคะสำหรับเด็กในช่วงอายุ
อืม โอ้ฮะ
หนึ่งถึงสาม ปีค่ะ
ค่ะ
ปัญหาการกินที่พบได้เนี่ยก็มีตั้งแต่ปัญหาเด็กกินยาก
อ่า
นะคะ เด็กเลือกกินกินอาหารแค่บางประเภทเท่านั้นนะคะเด็กที่กินข้าวนานอมข้าวเคี้ยวข้าวช้า
อ๋อ
ซึ่งจะทำให้กินข้าวเนี่ยทีหนึ่งเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องเด็กที่ไม่ยอมกินเองค่ะ
อ๋อ
ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ป้อนตลอดเวลา
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นปัญหาเรื่องการกินในเด็กที่เราพบได้บ่อยมากๆค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ที่คุณหมอพูดมานี่เป็นทุกข้อเลยค่ะ
อืมอืมอืม
และยิ่งกังวลนะคะพี่แม่เวลาเราไปเห็นเด็กคนของคนอื่นนี่
เออเออ
ค่ะ
แบบอ้วนจ้ำม่ำเลยก็
เออเออเออ
มาดูลูกคนของเราเองว่าเอ๊ะจะผอมไปหรือเปล่าจะได้รับสารอาหารครบหรือเปล่านี่เครียดมากเลยนะคะคุณ
เออ เออกังวลเนาะ
ค่ะอย่าง
หมอ
อืม
นี้นะคะ ในเรื่องของการกินของเด็กเนี่ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังมีความเข้าใจผิดหรือว่าความไม่รู้บางอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการกินในเด็ก เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะกังวลมากเกินไปเนี่ย เรามาปรับเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของการกินในเด็กก่อนดีไหมคะ
ค่ะ อ๋อพ่อแม่ต้องปรับก่อนที่เด็กจะปรับอุ้ยตายแต่ตอนนี้เวลาปรับไม่มีค่ะหมอ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะค่อยมาปรับนะคะ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้อย่าลืมกลับมาเฝ้าหน้าจอรอชมกันต่อนะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
คุณหมอคะที่เมื่อวานคุณหมอบอกว่าคุณพ่อคุณแม่จะต้องปรับความเข้าใจให้กับลูกนี่ต้องปรับอะไรบ้างเหรอคะ
ค่ะ ในเรื่องแรกเลยนะคะ ความเข้าใจของผู้ใหญ่หลาย ๆ คนนะคะ ที่เข้าใจผิดก็คือว่าเราเข้าใจว่าเด็กอ้วนเนี่ยคือเด็กน่ารักเด็กที่แข็งแรง
อืม อืมอ่าอ่า
นะคะแล้วก็เราก็พยายามเอาลูกของเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับเด็กที่อ้วนจ้ำม่ำแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าลูกของเราเนี่ยผอมเกินไป
อ๋อ
คงจะไม่แข็งแรงขาดสารอาหาร
ค่ะ อ่าอ่า
นะคะ ความเครียดตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยไปบีบบังคับให้ลูกของเราเนี่ยกินกินกินจนกระทั่งบางคนเนี่ยก็จะทำให้ลูกอ้วนด้วยนะคะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็พบว่ามีเด็กอ้วนในประเทศไทยเนี่ยอยู่ประมาณร้อยละแปดถึงสิบเลยทีเดียว
อืมอืม
ทีนี้คุณหมอคะถ้าเกิดเด็กอายุขวบหนึ่งไปแล้วเนี่ยเขาจะมีความสนใจในการกินอาหารน้อยลงหรือเปล่าคะเพราะว่ารู้สึกว่าก่อนขวบหนึ่งนะคะป้อนอะไรกินหมดเลยแต่ตอนนี้คือก็
อืมอืม อ๋อป้อนหายป้อนหายอืม
ใช่ตอนนี้ไม่เอาอะไรสักอย่างเลย
ค่ะเมื่อเมื่อเราเปรียบเทียบนะคะพัฒนาการของเด็กเนี่ยในช่วงอายุน้อยกว่าหนึ่งขวบเนี่ยเขาจะมีพัฒนาการทางด้านการกินที่ดีขึ้นเรื่อยๆในขณะเดียวกันพัฒนาการทางด้านอื่นเนี่ยเขายังไม่ก้าวหน้ามากนัก
อืม ค่ะ อ๋อ
นะคะก็เลยเสมือนว่าเมื่อเราป้อนอะไรให้เขาเนี่ยเขาก็กินดีเชียวแต่พออายุขวบหนึ่งไปแล้วเนี่ยเด็กเริ่มมีพัฒนาการด้านอื่นที่ก้าวหน้ามากขึ้นนะคะเขาเดินได้เขาเล่นได้มากขึ้นแล้วเขาก็
อ่า อืมอืม อืม
รู้เรื่องมากขึ้นสนใจสิ่งแวดล้อมรอบตัวมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เลยทำให้ดูเหมือนว่าเขาจะสนใจในเรื่องของการกินเนี่ยน้อยลงไป
อ๋อ
ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีประเด็นที่คุณหมอก็พบได้บ่อยมากก็คือว่าในเรื่องของการกินอาหารของเด็กแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่หลายท่านมีความกังวลมากๆเลยค่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วก็ทำให้คุณพ่อความเครียดของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปตกอยู่ที่ลูก
อืมอืม
ในบรรยากาศในมื้ออาหารเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยความเครียดอารมณ์ทำให้เด็กรู้สึกว่าไม่สนุกเลยไม่มีความสุขในการกินอาหารแล้วเขาก็เลยไม่อยากจะกินข้าวค่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะสิใช่เลยใช่ใช่
อ๋อเออห้ามเครียดเนาะ เออ
สงสัยซินดี้คงจะต้องปรับตัวเองให้เครียดน้อยลงแล้วก็อย่ากังวลกับเรื่องนี้จนเกินไปนะคะ
อืมอืม เออเออ ใช่สบายสบายเออไม่ต้องอ้วนมากเนาะเนาะใช่
สบายสบายโอเคโอเค อืมได้เออโทษนะคะ
เออ
ฮัลโหล
เออ
อะไรนะ
อืม
นี่ยังไม่ทานเหรอ
อืม
นี่มันเลยเวลามานานมากแล้วนะไม่ได้ไม่ได้ต้องทานให้หมดเลยนะเดี๋ยวลูกไม่มีสารอาหารแล้วก็เดี๋ยวจะไม่โตนะ
ก็จะ เออ เออ เออ
เออเออ
ไม่เครียดนะไม่เครียด
สำหรับสาเหตุของปัญหาการกินอาหารในเด็กจะมีอะไรบ้างนั้น พรุ่งนี้อย่าพลาดชมนะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
คุณหมอคะปัญหาการกินอาหารในเด็กนี่มีสาเหตุมาจากอะไรบ้างเหรอคะ
ค่ะสำหรับปัญหาการกินอาหารในเด็กนะคะก็เกิดจากหลายปัจจัยด้วยกันค่ะ
สาเหตุปัญหาการกินอาหารในเด็กนั้นมีดังนี้ครับ ปัจจัยจากตัวเด็ก หนึ่ง ผู้ปกครองเริ่มให้อาหารเร็วหรือช้าไปไม่เป็นไปตามช่วงวัยที่เหมาะสม สอง มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยมีโรคทางกายหรือมีปัญหาทางอารมณ์เช่นโรคซึมเศร้า สาม เด็กมีความอยากอาหารน้อยลงอาจเกิดจากตัวเด็กเองหรือเกิดจากยาบางชนิด สี่ เด็กมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในการกินเช่นเคยโดนบังคับโดนบีบปากให้กินข้าวพ่อแม่อารมณ์เสียใส่ระหว่างกินข้าวหรือกินอาหารที่ร้อนจนลวกปาก ปัจจัยด้านปฏิสัมพันธ์กับผู้เลี้ยง หนึ่ง คนเลี้ยงดูมีการตอบสนองต่อเด็กที่ไม่เหมาะสมเช่นเด็กหิวแต่ไม่ให้กินหรือบังคับให้เด็กกินตอนไม่หิว สอง ไม่ให้เด็กกินเองเพราะกลัวจะหกเลอะเทอะแล้วต้องทำความสะอาดหรือมีการควบคุมตอนเด็กกินมากเกินไปเช่นห้ามไม่ให้กินหก สาม สร้างบรรยากาศที่ไม่เป็นมิตรไม่มีความสุขในระหว่างมื้ออาหาร ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม หนึ่ง มีการรับประทานขนมน้ำผลไม้น้ำอัดลมมากเกินไประหว่างมื้ออาหารทำให้กินมื้อหลักได้น้อยลง สอง กินอาหารไม่เป็นมื้อกินอาหารนานเป็นชั่วโมงทำให้ไม่มีช่องว่างระหว่างมื้อ สาม ให้อาหารตามตารางมากกว่าให้ตามความต้องการของเด็ก สี่ มีคนดูแลหลายคนจึงทำให้มื้ออาหารไม่สม่ำเสมอและไม่เป็นระเบียบ ห้า สถานที่ในการกินไม่เหมาะสมอาจมีเสียงหรือสิ่งดึงดูดเด็กมากเกินไปเช่นกินข้าวขณะดูทีวีหรือเล่นเกมไปด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมลูกชายซินดี้ไม่ยอมทานข้าว
อืมอืม เออทำไมอ่ะ
ก็ฟังจากสาเหตุแล้วก็เป็นทุกข้อเลยค่ะคุณแม่
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
<laughs> ใช่แล้วคุณหมอคะแล้วจะทำยังไงดีคะมีวิธีแก้ไขปัญหาการกินของลูกน้อยไหมคะว่าลูกจะได้ทานข้าวอะค่ะว่าไม่ไหวมันเริ่มเครียดอีกแล้วค่ะคุณหมอคะ
เออ อืมอืมอืม เออเออ โอ้ตายแล้วใจเย็น
วิธีการแก้ปัญหาการกินอาหารในเด็กจะมีอะไรบ้างนั้นพรุ่งนี้ต้องคอยติดตามนะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
คุณหมอคะวิธีการแก้ปัญหาการกินของเด็กนี่มีวิธีอะไรบ้างคะ
ค่ะ มีหลายวิธีตามนี้เลยนะคะ
วิธีการแก้ปัญหาในเด็กที่ไม่ยอมกินและกินยากมีดังนี้ครับ หนึ่ง ควรจัดตารางมื้ออาหารให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เช่น มื้ออาหารหลัก สาม มื้อ อาหารว่าง สอง มื้อ เพื่อเป็นการฝึกให้เด็กกินเป็นเวลาครับ สอง ไม่ควรให้นมมากเกินไป เพราะเมื่อเด็กอายุเกิน หนึ่ง ปี ควรกินข้าวเป็นอาหารหลัก จึงต้องลดปริมาณนมลงเหลือวันละ สามถึงสี่ มื้อ และควรให้นมเป็นมื้ออาหารว่างเท่านั้นครับ สาม สร้างบรรยากาศบนโต๊ะอาหารให้ผ่อนคลาย พูดคุยกันเรื่องอาหารหรือเรื่องเบาๆ ไม่ควรใช้เป็นเวลาที่จะมาต่อว่ากัน และควรให้เด็กกินอาหารร่วมโต๊ะกับครอบครัว จะได้เห็นตัวอย่างการกินที่ดีจากผู้ใหญ่ครับ สี่ ไม่ควรให้เด็กทำกิจกรรมอย่างอื่นไปด้วยระหว่างกิน เช่น ไม่ดูทีวี หรือเล่นของเล่นไปด้วย ห้า เปิดโอกาสให้เด็กช่วยเหลือตัวเองในการกินให้มากที่สุด โดยค่อยๆลดการให้ความช่วยเหลือลงตามลำดับ แม้ว่าจะเลอะเทอะไปบ้างก็ต้องยอมครับ หก ให้ปริมาณอาหารน้อยๆในช่วงแรก เมื่อเด็กกินอาหารหมด ควรชมเชย ไม่ควรลงโทษหรือดุด่าเมื่อเด็กกินได้น้อย เจ็ด หลีกเลี่ยงการบังคับให้เด็กกินเมื่อเด็กไม่หิวครับ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆที่หมออยากจะเน้นย้ำนะคะ ก็คือในเรื่องของเวลาในการกินอาหารของลูกค่ะ
อืม
ในแต่ละมื้อเนี่ยไม่ควรจะให้กินเกิน สามสิบ นาทีนะคะ
อาๆ
ในสามสิบ นาทีนี้พอครบก็เก็บเลย ไม่ว่าเขาจะกินได้มากได้น้อยขนาดไหนก็เก็บค่ะ
อ๋อเหรอคะ
นะคะ เพื่อที่จะทำให้เกิดความเป็นมื้ออาหารมากขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้เขามีสุขลักษณะนิสัยการกินที่ดีด้วย
อ๋อ เออๆๆแล้วแบบพวกขนมอะคะเกี่ยวไหมคะทำให้แบบว่าลูกกินดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ย
นะคะ ค่ะ สำหรับขนมหรืออาหารว่างเนี่ยก็จะให้กินระหว่างมื้อ แต่ว่าก่อนมื้ออาหารหลักประมาณ
อือ
หนึ่ง ชั่วโมงนะคะจะแนะนำให้งดขนมอาหารว่างเหล่านี้เลยค่ะ
ๆค่ะ
เพื่อให้เด็กเนี่ยเกิดความหิวนะคะแล้วก็จะสามารถกินอาหารมื้อหลักเนี่ยได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ เออๆ อ๋อ
วันพรุ่งนี้ยังมีวิธีการแก้ปัญหาในเด็กที่เลือกกินมาบอกกันอีก ห้ามพลาดนะครับ
สนับสนุนรายการโดยธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ Health Me Please โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
เมื่อวานคุณหมอบอกว่ามีวิธีการแก้ปัญหาเด็กกินยากแล้ว วันนี้คุณหมอกระซิบด้วยใช่ไหมคะว่ามีวิธีการแก้ปัญหาเด็กเลือกทานใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ มีหลายวิธีเลยนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
วิธีการแก้ปัญหาในเด็กที่เลือกกินมีดังนี้ครับ หนึ่ง การดัดแปลงลักษณะอาหารที่เด็กไม่ชอบ เช่น การทำผักชุบแป้งทอดสำหรับเด็กที่ไม่ชอบกินผักเป็นต้น สอง ควรเตรียมอาหารไว้หลายๆอย่าง เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กได้มีโอกาสเลือก สาม ควรชมเชยเมื่อเด็กได้ทดลองกินอาหารใหม่ๆ และไม่ควรบังคับให้เด็กกินถ้าเด็กไม่ชอบหรือไม่ยอมกิน เพราะในเด็กอายุประมาณหนึ่งขวบจะเริ่มพัฒนาความเป็นตัวของตัวเอง และจะต่อต้านหากถูกบังคับ สี่ ให้อาหารชนิดใหม่ในปริมาณที่น้อยๆ ก่อนอาหารที่เด็กชอบครับ
ค่ะ การแก้ปัญหาที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกค่ะ
อืม
เช่นเราอยากให้ลูกกินผักเนี่ย ก็ควรจะกินผักเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเขา
แล้วมีบ้างไหมคะที่ทำตามคำแนะนำของคุณหมอแล้วก็ไม่ได้ผลนะคะ
อืม เออเออ
ค่ะ ก็มีบ้างสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ลองทำตามคำแนะนำนี้แล้วไม่ได้ผลเนี่ย
อ่า
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าจะเป็นเพราะความใจอ่อนค่ะ แล้วก็ล้มเลิกวิธีการนั้นไปนะคะก็คุณพ่อคุณแม่หลายๆท่านก็อาจจะยังมีความเครียด
อ๋อ เออเออ เออเออ
แล้วก็ยังแบบยับยั้งความเครียดของตัวเองไม่ได้ด้วยนะคะ
เออ
ก็เลยทำให้การปรับพฤติกรรมของเด็กๆเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จค่ะเพราะฉะนั้นอยากจะขอเน้นย้ำเลยค่ะ
อืมอืมอืม
ว่าในการปรับพฤติกรรมการกินของลูกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องมีความแน่วแน่ตั้งใจ
อืมอืม
ประกอบกับความสม่ำเสมอ แล้วก็ความค่อยเป็นค่อยไป
เออสบายสบายนะเออ
อืม เราต้องทำให้ได้
อืม
สู้เพื่อลูก
โชค
สู้ตา
คุณเล่คุณเล่คุณเล่ฮ่าฮ่าซินดี้สู้
ย
พ่อแม่ท่านอื่นๆก็อย่าลืมนำคำแนะนำของคุณหมอไปปรับใช้กันดูนะครับ